สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ เราก็ยังดำเนินการก็คือยังเล่นอยู่นะครับในเกมนี้ แต่ก็ได้มีคอมเมนต์เข้ามาถาม นะครับว่า ในทัพมดจะทำอย่างไร ให้จำนวนประชากรของทัพมดนะครับ ก็คือหมายถึงขบวนหนึ่งนะครับ ทัพพิเศษ ขบวน1ขบวน2ขบวน3มีจำนวนเพิ่มขึ้นต้องทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ อย่างแรกเลย ต้องอัพ นี่ครับ ศูนย์รวมพลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์รวมพลพิเศษหรือรวมพล1รวมพล2รวมพล3ตัวนี้นะครับ มันจะทำให้ จำนวนของประชากร ในแต่ละทัพเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นส่วนหนึ่งส่วนที่2มาจากนี่เลยครับมดพิเศษนะครับ มดพิเศษ เราต้องอัพ skill นะครับ อัพ skill ตัวนี้1ตรงนี้นะครับต้องปลดล็อกให้ได้1แล้วก็2ตรงนี้นะครับ จะเพิ่มจำนวนประชากรนะครับ2ตัวนี้นะครับที่จำนวนเยอะที่สุดนะครับช่องที่1กับช่องที่ นี่นะครับ โดยเฉพาะมดส้มนะครับจะได้เยอะหน่อยนะครับ ถ้าเป็นมด อย่างมดประเภท เดี๋ยวลองดูนะครับ เป็นมดม่วงนะครับ มดสีม่วง มดตัวนี้เราสุ่มจากตัวนี้นะครับนี่ครับ ต้องปลดล็อกตัวนี้นะครับ อัพให้ได้สูงสุดนะครับ มันก็จะจำนวนของมดที่อยู่ ในทัพจะเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ อย่างนี้นะครับ ต้องปลดล็อกตัวนี้ก่อน มีตัวที่1กับตัวที่6นะครับ ที่จะต้องปลดล็อกนะครับ ส่วน มดสีน้ำเงินนะครับ จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้คือจำนวนจะน้อยหน่อย มดสีส้มจะได้มากที่สุดนะครับปลดล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มอัพตัวนี้ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะบอกว่า limit ในการเดินทัพจะบวกนะครับจำนวน มดพิเศษนะครับ ตัวนี้ มีอยู่แค่ 2-3 จุดนะครับ มดที่มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นมดส้มนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของมดกาบมดล่า ตัวนี้จะไม่มีนะครับ หลักๆนะครับ มดส้มก่อนเลยนะครับ อัพให้ได้ เลเวลสูงสุดนะครับเลเวล50นะครับ แล้วก็มา ตัวที่1นะครับ ขบวน ที่มดพิเศษอยู่นะครับ ตัวนี้อัดให้ถึงเต็มสุดเลย max สุดเลยถึงเลเวล10นะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับ ที่จะเพิ่มมดเข้าไปในขบวนได้นะครับ ก็คือ เข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับ